เออทำไง
ครูบิ๊กครูบิ๊กให้ลองตรงนั้นว่าเอออะไรนะ
รีโมทอยู่ไหนรีโมท
อยู่กับใครเอ่ย
พระใส่รีโมทอะ พี่กันไปวางไว้ไหนวะ
เคลียร์หนูเคลียร์
เจรีโมทอยู่ที่เจป่ะ
บ้างอะไรบ้าง
อ่ะ
เอาก็เช็ดไง ละออง
แค่ละอองเกาะไม้ทำมาเป็นเทป
ละอองเราอะเหรอลูก
แม่
เอามา
feel มา
สมาธินะ
โน้ตตัวแรกนะ
ร้องไม่มีหยุดไม่มีแอะเยอะนะ
กู๊ด
สิ่งที่ยาวนานยิ่งกว่าสิ่งไหน กับความเลื่อนลอย กับการรอคอยจนเหนื่อยจนล้า บัดนี้มันเกินเวลา จบแล้วรักนี้ที่ทนมาเหนื่อยล้า เพราะรักที่ยาวไกล หนึ่งคำที่อยากจะพูดไป อยากจะย้ำชัดๆครั้งสุดท้าย รักเธอ อยากจะใจเย็น มากกว่าวันนี้ อยากจะ รอ ใจ ว่าการรอคอยมันเหนื่อยเพียงไหน อย่างนี้คงรอเรื่อยไป จบแล้วรักนี้ที่ทนมาเหนื่อยล้า เพราะรักที่ยาวไกล จากกัน ฉันอาจต้องเสียใจ แต่วันนี้ฉันขอยอมตัดใจ จากเธอ หากว่าความจริงเธอไม่มีใจ ก็ไม่น่าคิดนานขนาดนั้น เจ็บที่จริงใจ ให้อยู่นาน แต่เหมือนไม่มีความหมาย รักนี้ที่ทนมาเหนื่อยล้า เพราะรักที่ยาวไกล หนึ่งคำที่อาจจะฝืนใจ แต่วันนี้ต้องพูดมันออกไป ลาก่อน ลาก่อน ลาก่อน
เออขึ้นไม่ถึงอ่ะ เออ ลาสองขึ้นได้ถึงแล้ว
แต่แกบอกรู้ว่าเป็นฝึกแล้วมันตั้งแต่เกิด
ก็ยังร้องไม่ได้เลย
ว่าไงบ้างอะแก้ตรงไหนบ้าง บอกสิ ตรงเมื่อกี้
เข็นมากเลยอ่ะ โอ้ย
ไม่ยังคุยกันเลยบอกว่ากูดอะดูร้องเก่งแต่ว่า ถ้ากูดคุมได้ให้มันแบบอยู่ในอารมณ์ตลอดอะจะเพราะมันมีแบบบาง
มันแข็ง กู๊ด
บางช่วงจะหลุดก็หลุด
อืม คือมันดีหมดเลยอะแต่อะไรป่ะ
อืม
โน้ตโน้ตนี้มันมาบ่อย
มันแข็ง
อืม
โน้ตนี้มันมาบ่อย
ก็กู๊ดไม่เอาของที่สอนมาใช้เลยอะ
คือมันมามันมาบ่อยนะไงโน้ตเนี่ย
แกร้องอัดอย่างเดียวเลย
อืม
จบแล้วเรื่องนี้ที่ทำไมเหนื่อยล้าเพราะรักที่ยังกันอย่างเงี้ย
เห็นอ่ะ เฮ้ย
คือเพลงนี้ร้องมาฉันรู้หมดเลยว่าไหนทำไม่ทำ
เอ
ฉันร้องฉันมาร้องมาเป็นร้อยรอบแล้วเหมือนกันเพลงนี้
อ คือตรงจบแล้วเนี่ยคือต้องแบบยังไงอะคะ
แต่มัน
เออ
ต้องแบบ
ขึ้นยากก็ใส่มัน
ไม่มันมันขึ้น
อ๋อมันไม่
มันโน้ตมันสูง
อย่างนั้นนะถูกแล้ว
ขึ้นอะถ่ายแล้วมันไม่ขึ้นอะ
มากที่กันเคยร้อง
จบแล้
คือไอ้โน้ตโน้ต เอหนึ่ง
ว
กับไอ้โน้ตฮุกอะมันแบบ
ไม่ใส่
มันต้องคิดโน้ตเลย
ลูกคอนิดนึงข้างหลังก็จะฟังดีขึ้นแล้วแค่นั้นเอง
มันต้องฮิตเลย
อ๋อคือถ้าใส่แล้วคือมันจะไม่แข็งนะคะ
มันแบบ
อืม
จบ
แต่นี่คือ
แค่
แล้
แบบว่า
แค่โน้ตนี้เห็นจริงก็
รวนไป
ว
จะแทบจิกพื้นแล้วนะ
รักนี้ที่ทนมา
คือถ้ามันเลื่อนข้างหน้าต่ำใช่ป่ะ
เหนื่อยล้า
ฮุกก็ไม่ถึง เปลี่ยนลงกัน
มีมีลมมีอะไร
ลงสูงมากอืม
แต่มันจะดีสุดอยู่แล้วนะตอนนี้มันจะดีแล้วมันเหลือแค่สิบเปอร์เซ็นต์เองจู
มันสิ่งที่ยาว จบ มันก็แบบมัน
คือตรงหางต้องใส่อะ
มันมันโดด
มันมาบ่อยไง โน้ตเนี้ย
จริงๆเมื่อกี้มันต้องร้องเหนื่อยล้า
ไม่ถึงแล้วครูการ
อ๋อเหรอ
อืม
เสียงหมดเหรอ
ไม่ถึงแล้วอะ คือ
มันเป็นคน
คือถ้าอัดไปแล้วมันมันปิ้นไม่ได้กลัวคือมันปิ้นแน่ๆอะ
มันกลัว ไม่อย่างนั้นก็ไม่ต้องร้องเพราะมันเพราะมันอิ่มแล้วทั้งเพลงก็ไม่ถึงมันก็ร้องเหนื่อยล้าตัวนี้ก็ถือเหมือนเดิมเหนื่อยจบแล้วนะไม่ได้มาเหนื่อยล้าก็เหมือนเดิมไงก็ไม่ต้องเหนื่อยล้า
แต่เหมื
หน้านี่ออกเลย
อน
เมื่อกี้ก็ไม่ยอมร้อง
อ๋อนี่ลืมใช่ไหมเออตัวลืมตัวนี้
หน้านี่ออกเลย
เหมือนเมื่อกี้กูร้องไงเจ็บที่จริงใจให้อยู่นานแต่มันจริงๆไม่เอา
แต่เหมือนตรง
เออดิ
พอเป็นผู้หญิงเจ็บที่จริงใจ
ฟังแข็ง
เออใช่ตัวแรกดีกว่า
ให้อยู่นาน แต่เหมือนไม่มีความ
เออ
ถ้าได้นะจะดีมากเลย
หมายทุกทีมก็ทำคนนี้มันลืมไม่ยอมทำ
แล้วก็มันมีตรงนี้ด้วย รักรักนี้ที่ทนมาเนี่ย
ไปเอา
รักนี้ที่ทนมาใช่ป่ะ
นะ
ทนการให้ให้ให้นี่ด้วยกัน
จบแล้วรักนี้ อะไร
อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จบแล้ว
อ่า
แบบนี้มันเกินเวลาเออไม่ใช่
มันอ่อนใจกับความเลื่อนลอย
ความเลื่อนลอย จนเหนื่อย
กับการนี่เฉยชาแต่สิ่งนี้มันคงเสมอก็คือเธอ กับความเฉ
ความเฉย
ยชา หรอกก็คือเธอ กับความเฉยชา
แล้วจะ
เฉยชา
จังหวะบางอันเลแบ็กได้ครับ
มัน ยังไงคือตอนนี้กูดร้อง
สิ่งที่ยา
ตามส่วนเหมือนการเรียนร้องเพลงหรือการเรียนตามทฤษฎีเดะไปมันมันมันทำให้มัน
วไกล ยิ่งกว่า สิ่งใด
มันทำให้เก่งแต่มันไม่ตรึง
คือใจ ที่ฉัน ให้เธอสิ่งที่ยืนยง มั่นคงอย่างได้เสมอ ก็คือเธอ
ก็คือเธอ กับความเฉ
ความเฉย
ยชา
ชาเนี่ยเลแบ็กได้ อ่อนใจ
แต่ไม่ใช่ไม่ดีนะดีเลิศแล้วนะแต่ถ้ามีตรงนี้อีกนะแบบ
ความ แต่ถ้ามันจะดีขึ้นอีก
คนแบบขนตั้งอ่ะ
เลื่อนลอย กับการรอคอยจนเหนื่อยจนล้า บัดนี
พูดเวลาเป็น feel ซ้อมมันจะโอเค
้มันเกินเวลา
ตอนพี่กันประกวดพี่กันร้อง feel นี้ feel พี่แบ็คร้องพี่บิ๊กร้อง
เวลาซ้อมอ่ะ เวลาซ้อมอ่ะกูจะร้องเพราะแต่เวลาพอตั้งใจกูจะเก่งอะไรก็
จบแล้ ว
เออเก่งเก่งจริง
ไม่รู้เวลาร้องซ้อมซ้อมอยู่เพราะเพราะขนลุกขนตั้งเลย
เมื่อกี้ซ้อมเล่นนะเพราะมากขนลุกขนพอง
เออ
สมมติว่ากูคือคือเหมือนกับตั้งใจอัดเกินไป
เออถ้าตั้งใจแล้วแบบ
จบแล้วกับจบแล้ว
อืม
รัก
แล้ว ใส่ลมเป็นนิดหนึ่งก็แบบฟังดีแล้วอะ แล้ว
แล้วตอนนี้กูจะรักที่ยาวไกล หนึ่งคำที่อยากจะพูดไป
โอ้ยเดี๋ยวร้องไห้
แม่
ร้องไห้ที่
แม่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 
ร้องไห้ที่ตอนนั้นเธอผู้ไม่แพ้เหรอ
จ้ะแพ้ไหมล่ะแพ้ มันมีความหลัง
มันมีความหลังกัน
ผมเลย
โอเคมาเร็วต่อร่อน
ได้อยู่อ่ะ